สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มกราคมนะคะ สำหรับเมื่อวันศุกร์นะคะ ราคาทองคำก็ร่วงลงมา หกจุดแปดสาม เหรียญนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดหนึ่งห้า เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสอง นะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ราคาทองคำก็ได้รับแรงกดดันจากค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมามากนะคะ เมื่อเงินยูโรร่วงลงหนักกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยลงไปต่ำสุดที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อยูโรนะคะ <coughs> ซึ่งอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ สิบเอ็ด ปี หลังจากที่ อี ซี บี ประกาศอัดฉีดเงิน หนึ่ง ล้านล้านยูโร ส่วนดัชนีค่าเงินดอลลาร์นะคะ ก็พุ่งขึ้นมาที่ เก้าสิบห้าจุดห้า นะคะ ในขณะที่ราคาน้ำมันก็ยังร่วงลงต่อ <coughs> สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อ ชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ซึ่งเป็นเป้าหมายทำกำไรระยะแรกที่เราบอกไว้แล้วก็มีการอ่อนตัวลงเนื่องจาก อาร์ เอส ไอ ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเข้าเขต Overbought นะคะ ในช่วงนี้ราคาอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงมาเป็นช่วงของการพักตัวนะคะ อาร์ เอส ไอ ก็อ่อนตัวลงตาม ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ในราย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็เป็นลบนะคะ คาดว่าก็ <coughs> จะมีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก แนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะคะ ก็ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว สำหรับข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่อง Goldman Sachs คาดการณ์ราคาทองคำในปีนี้และปีหน้าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบเก้า เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันห้าสิบ เหรียญตามลำดับนะคะ ซึ่ง Goldman Sachs ก็มองว่า <coughs> ราคาทองคำในปีนี้จะถูกกดดันจากอัตราเงินเฟ้อในระดับต่ำ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยในของสหรัฐจะสูงขึ้นนะคะ แต่ราคาทองคำจะทรงตัวทรงตัวได้ในช่วงหลายเดือนข้างหน้านะคะ จากนี้ไปจากข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่อ่อนแอเกินคาด แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของธนาคารกลางยุโรป ส่วนในตลาดน้ำมันนะคะ ทางกษัตริย์ใหม่ของซาอุดิอาระเบียก็ยืนยันว่าจะใช้นโยบายน้ำมันแบบเดิม แล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีกระทรวงน้ำมันด้วย สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อวันศุกร์นะคะ มีดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนมกรานะคะ อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะคะ ต่ำกว่าคาดที่ ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง ยอดขายบ้านมือสองอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สี่ ล้านยูนิตนะคะ ต่ำกว่าคาดที่ ห้าจุดศูนย์แปด ล้านยูนิต ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่ากับที่คาดการณ์ สำหรับดาวโจนส์นะคะ เมื่อวันศุกร์ก็ติดลบไป หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามแปด จุดนะคะ อันนี้ก็เป็นผลจากที่ราคาหุ้นในกลุ่มวัสดุร่วงลงนะคะ หลังจากที่ Goldman Sachs ปรับลดคาดการณ์ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ รวมถึงอลูมิเนียมทองแดง แล้วก็นิกเกิลนะคะ แล้วก็มีการปรับลดราคาเป้าหมายของหุ้นในกลุ่มเหมืองต่างๆลงมาด้วย ส่วนราคาน้ำมันดิบใน สเมก ก็ร่วงลงมาอีกนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ดอลลาร์นะคะ ปิดไปที่ สี่สิบห้าจุดห้าเก้า ดอลลาร์ อันนี้ก็เป็นผลจากอุปทานน้ำมันที่ล้นตลาดนะคะ ในขณะที่เบรนท์นะคะ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า จุดเก้าเจ็ด เหรียญนะคะ ค่าเงินบาทนะคะ ก็ปิดไปที่ สามสิบสองจุดห้าเจ็ด นะคะ ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมามาก เงินยูโรร่วงลงมาแรงนะคะ เอส พี ดี อาร์ ซื้อ ทองนะคะ หนึ่งจุดสองศูนย์ ตันมา ถือทองอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกห้า ตันนะคะ เรามาดู Dollar Index ค่าเงินดอลลาร์ภาพกราฟรายวันก็ทำ new high อีกครั้งนะคะ โดยการปรับขึ้นในครั้งนี้ก็ทำให้ indicator เนี่ยปรับขึ้นตาม แสดงถึงแนวโน้มที่แข็งแกร่งของค่าเงินดอลลาร์ แนวรับมีที่ เก้าสิบสี่จุดห้า แล้วก็ เก้าสิบสามจุดแปด แนวต้านที่ เก้าสิบห้าจุดสาม แล้วก็ เก้าสิบหกจุดศูนย์ นะคะ ให้ trading long เงินบาทนะคะ ภาพกราฟรายวัน เอ็ม เอ ซี ดี ยังเป็นลบอยู่ ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนะคะ แนะนำ Trading Short เป็นหลัก แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดห้า แล้วก็ สามสิบสองจุดสี่ แนวต้าน สามสิบสองจุดแปด แล้วก็ สามสิบสองจุดเก้า ไอซ์เบรนนะคะ ภาพกราฟรายวัน เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นเหนือเส้น Signal อีกครั้ง ประกอบกับเกิด Bullish Divergence ใน เอ็ม เอ ซี ดี Histogram นะคะ ก็ให้น้ำหนักกับการกลับตัวขึ้นมากกว่าที่จะปรับตัวลดลง แนวรับมีที่ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็ สี่สิบหกจุดศูนย์ นะคะ แนวต้าน ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ ให้ Trading Long สำหรับ Single Stock นะคะ เค ที บี เอช สิบห้า ภาพกราฟรายวันก็ Break Out จากกรอบสามเหลี่ยม เลือกทิศทางในฝั่งขาขึ้นนะคะ แนะนำ Trading Long เป็นหลัก แนวรับมีที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสองจุดห้า แนวต้าน ยี่สิบสามจุดสี่ แล้วก็ ยี่สิบสามจุดหก นะคะ Trading Long ส่วน True เอช สิบห้า เอ็กซ์ นะคะ ภาพกราฟรายวันก็ให้เพิ่มระมัดระวังมากขึ้น ราคาขึ้นทำ New High แต่ไม่สามารถยืนได้ ถ้าหากว่าหลุดแนวรับ สิบสองจุดเจ็ด นะคะ แนะนำให้ Wait and See แนวรับมีที่ สิบสองจุดเจ็ด แล้วก็ สิบสองจุดสอง แนวต้าน สิบสามจุดสาม แล้วก็ สิบสามจุดห้า ในช่วงนี้ก็ Trading Long นะคะ แต่ถ้าหากว่าหลุด สิบสองจุดเจ็ด ให้ Wait and See ไอ ที ดี เอช สิบห้า นะคะ ภาพกราฟรายวันปรับตัวขึ้นทำ New High ได้ เอ็ม เอ ซี ดี ยังสนับสนุนยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะคะ ทำให้ราคามีโอกาสไปต่อ แนวรับมีที่ แปดจุดห้า แล้วก็ แปดจุดสอง แนวต้าน เก้าจุดศูนย์ แล้วก็ เก้าจุดสาม นะคะ ให้ Trading Long สำหรับเซ็ตห้าสิบนะคะ ก็เปิด gap พุ่งแรงทดสอบ บริเวณจุดสูงสุดของรอบก่อนหน้านี้นะคะ ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี ทะยานสูงขึ้น และ อาร์ เอส ไอ เริ่มชะลอตัวเล็กน้อยในเขต overbought นะคะ ก็ให้ระมัดระวังแรงขายโดยเฉพาะเมื่อดัชนีเป็นบวก ให้หาเทรดให้หาจังหวะ trading short เพื่อทำกำไรในวันนะคะ แนวรับมีที่ หนึ่งพันหกสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหกสิบ แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดสิบหก แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ สำหรับเซ็ตห้าสิบ ซีรีส์ เอช สิบห้า นะคะ แนวรับ หนึ่งพันหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าสิบสอง แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีการประชุมกนง.ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ ก็ให้ติดตามนะคะ ข่าวในประเทศก็มีเรื่องคลังนะคะ กำลังเดินหน้าร่างกฎหมายการคลัง ฉบับใหม่ <coughs> โดยมีเป้าหมายป้องกันไม่ให้นำเงินนอกงอกนอกงบประมาณออกมาหาเสียงตามนโยบายประชานิยมได้โดยง่ายนะคะ ส่วนข่าวหุ้นการบินไทยนะคะ ก็ปฏิเสธข่าวลือเรื่องการล้มละลายนะคะ พร้อมกับ ชี้แจงว่าขณะนี้อยู่ระหว่างจัดทำแผนฟื้นฟูให้ซุปเปอร์บอร์ดพิจารณาภายในสิ้นเดือนนี้ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิกโกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ